สวัสดีครับสบายดีทุกท่านครับพี่น้องเมื่อบาวบูพาพ่อแม่มากรุงเทพแล้วพี่น้องสิ่งที่บ่ลืมต้องไปนั่ง รถไฟฟ้าสายสีทองครับผม เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งว่ามันเป็นยังไงรถไฟฟ้าสายสีทองอยากให้เพิ่นได้สัมผัสอยากให้เพิ่นได้เห็นนำบาวบูเนาะพี่น้องว่า รถไฟฟ้าเมืองไทยบ่ได้มีแต่สายเดียวครับพี่น้องครับ อ้าวได้แล้วเอาไปแตะ นั่นแตะผมเขียวๆน่ะนะเข้าไปเลย แตะเป็นบ่ ฮ่าฮ่า วันนี้เขาสิไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีทองกันพี่น้องครับ เอา เอา
ไปหลาย
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ไปไปพี่ทางทางพี่พี่ เราจะไปรถไฟฟ้าสายสีทองกัน ไปเร็วฝน <laughs> บ่เคยมาพี่น้องเลยพูดแล้ว มื้อนี้ รถไฟฟ้าสายสีทองต่างกับ บี ที เอส จังไดพี่น้องกะบาวบุกกับสิพาพ่อกับแม่ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พากันมาจากประเทศลาวครับพี่น้องมาจากปากเซ มาฮอดเมืองไทย กะสิพากันขึ้นมาเอาขึ้นไปทั้งๆเลย ไปเร็วไปเร็วมื้อนี้สิพากันไป เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ จิหมดขาใช้เป็น
ไอ้หยัง
สมัยมันขึ้นลิฟต์บ่ได้ก็เลยปล่อยมันขึ้น
ยัง
อย่าเป็นตก นิ้วเห็นมาพ่อบุญตึกสูงๆน่ะ อันนี้เป็นรางรถไฟที่เพิ่นน่ะ มันใหม่มันคนละอย่างกัน อันนี้เป็นตึกสูงๆน่ะงามบ่น่ะ เดี๋ยวมาเนี่ยเป็นตึกไอ้ เมืองไทยแต่ว่าร่างมันบ่คือกันเด้
เออ
ร่างมันสิใส่ล้อรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าสายสีทองบ่คือกัน คนละสายมันบ่คือกันเด้ครับกับ บี ที เอส แต่บางที่พอละร่างมันน่ะมันจะมีล้อตรงกลางให้รถรถแล่นเป็นรางไฟฟ้ารางเดียว
เลือดเอาเลือดทำไม
เดี๋ยวรถจะมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นก็บ่เคยเบิ่งเพิ่นก็บ่เคยไปขึ้นจักเทื่อ
ก็เฮ็ด เคยมาเที่ยวเนี่ยแหละ
สมัยก็เป็นตกบันได
มันบ่แม่นมันขาเราบ่ถึงๆมันมือนะบ่เฮาบ่ชำนาญ
เจ้ามาพานี่ขึ้นนะ
เออ เห็นมาแล้วมาแล้วที่มาเนี่ย
อยู่
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
เอออยู่ดาวเรืองเฮาก็
มีบ่บาทเท่านั้น
เอ้าตลาดตะดอนเด้ก็มีการแล้วก็ก็ได้เดือน
นี่มาแล้วมาแล้วรถคันนี้มันจะเบิ่งเพราะมันต่างกันว่ากับที่เราเห็นน่ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นสาย บี ที เอส แต่ว่าฝั่งนี้เป็นสายสีทองมาแล้วพุ่น
สาเนาะนี่เนาะ
ฮะ อันนั้นก็แม่
สาเนาะ
ซ่าคันนี้มันสายเป็นสายที่มีระยะสั้นมีแค่สี่สถานีเอง
ซ้ำซ้ำซ้ำตอนนี้เลยเนาะ
วันนี้สิฮอดอันนี้แล้วสิฮอด สิฮอดสถานีที่เฮาสิไปแล้ว
คนจะกลับแล้วเราที่สุดท้าย
เออเป็นจังไดแม่
ฮะ
รถมีล้อ
ก็ม่วนอันนั้นเนาะเออเฮาก็บ่ได้เฮาเฮาเฮาก็บ่เคยขี่เฮาก็สิมาขี่ตอนบัดนี้แหละ
เห็นบ่มันคือมีล้อเห็นบ่ เบิ่งที่แหละ
เอออย่าพาไป
อันนี้คือมาสายสีทอง
เออ
คือรถที่หรูหราเลยนี่
เออ
เดี๋ยวพาไปทางหน้าไปทางหน้า
ไป ไปพาไปแล้วจังสิจักไปจักมา
เดี๋ยวคนลงก่อนไปเขาไปเลย วิ่งไปเลย เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวา
Coming out of the station. All remaining passengers, please exit the train. Thank you.
โอ้
สายเดียวกันเออ ไปยังไง โอ้
หมดคนแล้ว
แต่รถไม่ขยับนะดูดิ ติดหมดเลยอะ
สถานีคนบ่หลาย วิวงามเลยวิวนะ
ก็เนี่ยวิ่งไปเนี่ย
วิวงามเลยวิว
วิ่งเออ
วิวงามเลยพอรถรถ บี ที เอส มันแล่นไป
มันวิ่งออกข้ามไปปุ๊บมันก็จะไปขึ้นทางด่วนตรงสาทร ยกเว้นว่าพี่ก็คือเดี๋ยวพอออกออกมาต้น
สายเดี๋ยวมันจะแล่นช้าจักหน่อย
แต่มันจะมันก็จะไม่ติด
นี่ก็เป็นบรรยากาศบนสถานีครับพี่น้องสถานี รถไฟฟ้าสายสีทอง ถือว่าเป็นความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องวันนี้ได้พาพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็ อยากให้เพิ่นได้ลองมานั่งเบิ่งว่ารถเมืองไทยรถไฟฟ้าเมืองไทยมันเป็นจังได อ่ารถออกไปแล้วพี่น้องเอ๋ย
เพราะว่ามันเป็นได้แล้ว
รถออกแล้วครับพี่น้องรถออกแล้วบาวโบเองก็ถือว่า สิ่งที่ตัวเองไปสิ่งที่ตัวเองเห็นเห็นและสัมผัสพี่น้องก็อยากให้พ่อกับแม่ ได้เห็นนำ
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูไม่ยืนอิงเสา
อันนี้ก็เป็นสถานีพี่น้องรถไฟฟ้าสายสีทอง
และโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps,
อ่ามาเบิ่ง อาการก่อนอาการคนมาได้ฟังลาว
handrails, benches firmly while
<laughs> พอนะพี่น้องเนาะพอเพิ่นก็คือสิตื่นเต้นนั่นแหละเพิ่นบ่เคยเห็นทั้งตื่นเต้นทั้งเมื่อย นี่แหละพี่น้องคือ อ่าคนบ้านนอกแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาในเมืองเพิ่นก็บ่เคยเบิ่ง บ่เคยเห็น วิวสวยวิวงามครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งสะอาดแล้วก็ น่ารักน่ารัก <laughs> ถือว่า ใส่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบกิโลเมตรครับพี่น้อง ระยะทางที่หนึ่งกับระยะทาง หนึ่งจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร มีสามสถานีครับพี่น้องสถานีกรุงธนบุรี จุดเชื่อมต่อสายสีเขียว สถานีเจริญนครพี่น้องและก็สถานีคลองสานจุดเชื่อมต่อ รถไฟฟ้า และก็สถานีประชาธิปกครับพี่น้องจุดเชื่อมต่อสายสีม่วง ตอนนี้ก็เป็นจังหวะเลี้ยว จังหวะเลี้ยวมันก็สีโยกนะจักหน่อย ฝั่งนี้ครับพี่น้องฝั่งนี้บรรยากาศตึกสวยงาม โอ้ สเตททาวเวอร์ แม่นบ่ครับพี่น้องโรงแรมแชงกรีล่า โอ้เริ่มทำความเร็วได้แล้ว เขาลงสถานีได้ปะ เขาลงสถานีนี่นะ เขาลงสถานีนี่ พอแล้ว
ข้างล่าง เมื่อกี้จากข้างล่าง ผมว่า ต้องลองดู ถ้าเขาบอกว่าชั้นสามถึงชั้นสี่
ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วสถานีเจริญนคร
แต่ฮอเลยนะฮอ
เจริญนคร
อ้าวลงลง
ผู้โดยสารออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention, please
Thank you. เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าสายสีทองเริ่มขยับออกจากชานชาลา
ไปไปปะ
เพื่อให้ทางรถไฟฟ้าสถานีกรุงธนบุรีถึงรถไฟฟ้า
ไปปะพอแล้ว ฝั่งนี้เป็นทางลงมั้ยไป <laughs> อันนี้คือทางลงทางพี่แม่ ฝั่งนี้คือถนน เข้าเข้าไป อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า ฮะ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง ไปเบิ่งทางเขาห่าง <laughs> พี่น้องเอ้ยมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยต่างต่างกันบ่แม่จะว่าจะว่าต่างกันบ่
ต่างกันเลย
รถตัวนี้มัน
ขี่สบายขี่สบายกว่า
มันช้าฮะ
ขี่สบายกว่า
สบายกว่ามันมีหล่อยางมันนิ่มนะ
อืม
แล้วมันก็บ่เร็ว
บ่เลยเดี๋ยวมันสั่นเนาะ
มันสถานีสั่นเพราะเขาเฮ็ดมา จากไหนบ่ข่อยก็บ่ฮู้ นี่ห่างตัวนี้ห่าง ไป
สั่นบ่นี่ยัง
ออกเลยออกเลย
เอาเลยก่อน
บัตเดอร์
แม่แตะบัตรจังซี่เด้อ เด้อ อ้าว นั่งฝนออกมาก่อน
ขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้น
แย่เข้าไปแย่เข้าไป
Attention, please mind the gap between train.
เอามา
Thank you.
แล้วไปแล้ว
ฟังนี่ฟังนี่
ทางนี้ทางนี้ลงมาทางนี้
ออกมาดิ
มันบ่เขาก็บ่แพ้
แย่เขาเลยแย่เขาเลย แย่เขาแล้ววะ เอาตู้ไหมตู้ไหมตู้นี้เออ ใส่ แย่เขาดูน่ะ แย่เขาโลด
นี่บ่
แย่เขาแล้ววะเข้ากองมาดิ เอาไปหาเจ้าหน้าที่ครับผม นู่นนู่น น้องครับ เดี๋ยวมาดูนะ เกิดปัญหาอะไรพี่น้องบัตรบออก บัตรบอกอ้าว อ้าวบอกด้านข้างออกด้านข้าง เจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกด้านข้างบัตรทับแต้บ่ได้ โอเคมาฟังนี่ไหมมาฟังนี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว มาพี่มาพี่ พี่น้องเอ้ยบาวบูกับผ้าพอกับแม่มาแล้วฮอดแล้วพี่น้องรถไฟฟ้าสายสีทองบัดที่นี่สิพาเพิ่นเขาไปเบิ่งบรรยากาศ ทางในด้านห่างไอคอนสยามด้วยครับพี่น้องฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้แน่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายเนี่ย
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะไปลงสถานีคลองสาน ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปกรุงธนบุรี กรุณารอรถไฟฟ้าขบวนถัดไป ขอบคุณค่ะ Attention please, train only to Khlong San Station.